สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Eternal กันต่อดีกว่า แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเข้าใจผิดกันอย่างแน่นอน เพราะว่าหากเราดูเรื่องราว Eternal มาแล้วเนี่ยเฮ้ยเราจะเห็นเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วหรือว่าเทพเนี่ยมันคือเหล่า Eternal นั่นแหละ แต่มนุษย์เนี่ยเห็นว่าอ๋อพวกเขาเนี่ยแบบมีพลังพิเศษเหนือมนุษย์เลยนะ แล้ว Eternal ก็อยู่ในช่วงเวลาต่างๆ ในประวัติศาสตร์มากมายถูกไหมก็เลยอุปมาอุปไมยไปว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเทพขึ้นมาอย่างเรื่องราวของอีคารุสเนี่ยหรือว่าอีคาริสเนี่ยนะครับผมที่เราได้เห็นในหนังเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่สไปร์เนี่ยได้แต่งขึ้นมานะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นแบบนั้นในบางกรณี แต่ในบางกรณีก็ไม่ใช่แบบนั้นเหมือนกันนะครับเพราะอย่างตัวของเซอร์ซีเองก็มาจากตำนานของเทพกรีกถูกไหมก็มาจากตัวของเซอร์ซีเองนั่นแหละแต่สะกดกันคนละแบบก็คือในตัวของเวอร์ชัน Eternal เนี่ยเขียนว่า S E R S I นะครับแต่ถ้าเป็นในเวอร์ชันเทพกรีกเนี่ยจะเขียน C I R C E ก็เขียนคนละแบบกัน หรือว่า Thena เองเนี่ยก็ based on มาจาก Athena นะครับก็เทพกรีกเหมือนกันถูกไหมหรือว่าเอแจ็กเองเนี่ยก็มาจากเทพกรีกเหมือนกันนะครับผมตัวของกิลกาเมสเนี่ยก็เป็นตำนานกิลกาเมสเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่ามีตัวที่มาจากแบบว่าตำนานของแบบโลกแห่งความจริงเนี่ยมากมายเลยนะครับแม้แต่ตัวของคิงโก้เนี่ยก็มาจากตำนานเทพของบาบิลอนเหมือนกันนะครับผมเป็นคิงโก้นั่นเองครับก็ชื่อใกล้ๆกันหมดเลยแต่แบบว่าเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยตีน่ากับอาทีน่าเนี่ยมันคงจะเป็นคนเดียวกันละมั้งเพราะว่าตีน่าเองเนี่ยก็อยู่ที่กรีกเป็นผู้พิทักษ์แห่งเอเธนเหมือนกันแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมจริงๆเนี่ยตีน่ากับอาทีน่าเป็นคนละคนกัน ถ้าเรา base กันใน comic นะ ถ้าเอาเรื่องของ comic มาก็คือพวก Eternal เนี่ยช่วยโลกแล้วก็เหมือนแม้ว่าคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นเทพแบบพวกเขาก็เลยเออไม่เป็นไรก็เข้าใจแบบนั้นก็ได้นะครับผมแต่จริงๆก็จะมีเทพที่เป็นตัวนั้นนะอยู่อีกตัวหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่เราจะเอาใน comic อะมาเทียบกับในหนังไม่ได้หรือเปล่านะครับในหนังอะมันไม่ได้เหมือนใน comic ซะหน่อยในหนังเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ผมก็จะบอกว่าในหนังเองเนี่ยนะครับผมก็มีเทพกรีกจริง ๆ อยู่เหมือนกันนะครับเพราะอย่างเทพนอร์สเองเนี่ยเราก็เห็นแล้วถูกไหมว่าเป็นแอสการ์ดเป็นนู่นนี่นั่น แล้วเทพกรีกมีอย่างนั้นหรอเรายังไม่เคยเห็นเลย คือสิ่งที่ผมยืนยันได้ว่าเทพกรีกมีเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะเรียกได้ว่าใน Thor Love and Thunder หรือว่าตอภาคสี่เนี่ยนะครับผมจะมีการปรากฏตัวของซุสออกมาครับ แล้วถ้ามีซุสเนี่ยก็หมายความว่าต้องมีอาทีนาด้วยสิครับ ถูกไหมถ้ามีซุสเป็นเทพกรีกออกมาเนี่ยแปลว่าเทพกรีกคนอื่นๆ ก็มีจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอง Eternal เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่สร้างโดย Celestial ที่มีพลังเหมือนเทพเจ้า แต่พวกเขาไม่ใช่เทพเจ้าครับ เทพเจ้าจริงๆ มีนะครับผม แล้วก็ชื่อใกล้เคียงกันบวกกับทำหน้าที่คล้ายๆกันอีกด้วยครับ ก็ต้องคอยดูนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยในต่อภาคสี่มาเวลจะตีความเรื่องเทพเจ้ากรีกออกมาเป็นยังไง ก็เรียกได้ว่าเราน่าจะได้เห็นกันมากขึ้นแล้วในอนาคตเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เห็นเทพจากตำนานอื่นๆกันมามากกว่านี้นะครับอยากเห็นแบบสภาแห่งเทพมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าใน comic เนี่ยมันจะมีสภาเทพอยู่ที่เรียกได้ว่าเทพจากทุกศาสนาเนี่ยจะมาเหมือนประชุมกันในสภาเทพแห่งนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ข้ามมาในหนังเนี่ยมันคงจะอลังการมากๆเลยแล้วมาเวลเองเนี่ยเราไปอวกาศเยอะแล้วดูเหมือนว่าในทิศทางต่อมาเนี่ยก็จะมาเรื่องเวทมนต์โลกเวทมนต์อะไรแบบนี้คาถงคาถาไสยทรงไสยศาสตร์อาทงอาถรรพ์กันมากขึ้นครับก็ต้องรอดูว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นยังไงแต่เรียกได้ว่าในวันนี้ก็มาคลายข้อสงสัยสั้นๆกันก็แล้วกันว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าอ๋อเทพจริงๆเนี่ยคือพวก Eternal ไปเลยแต่ไม่ใช่ Eternal เป็นแค่คนที่เหมือนกับเทพแล้วก็มนุษย์เข้าใจผิดว่าเป็นเทพแต่เทพจริงๆก็มีเหมือนกันนะครับนี่เป็นเรื่องทั้งหมดในวันนี้แล้วล่ะก็คงจะไม่ได้ยาวอะไรกันมากยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับ